สตางค์2.1ครับน้องสตางค์2.1ครับ น้องไดมอนด์1.2ครับน้องไดมอนด์1.2ครับ น้องพิซซ่า3.3ครับน้องพิซซ่า3.3ครับ
ไปยัง ได้ไปดิไป อะไรนะคะ ฮะ
ตรงไหน
ขึ้นตรงนั้นไงตรงบันได ขึ้นได้เหรอตรงนั้นอะ น้องขึ้นได้เหรอลูก ขึ้นตรงนั้นได้เหรอคะ อ่ะไปดิไป
น้องไททัน1.2ครับน้องไททัน1.2ครับน้องปิ๊ก 1.2ครับน้องปิ๊ก1.2ครับ
ไปจี้ขึ้นไป ไปดิไม่เอาไม่แคะมูก ไปเร็วขึ้นบันไดเร็ว